สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
สวัสดี
แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox กันเย้ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาหนีเอาตัวรอดจากปีศาจเจ้าหญิ
ฮะปีศาจเจ้าหญิงเหรอ
ง ใช่ค่ะ หรือแบบว่าเจ้าหญิงเนี่ยเขาเป็นปีศาจนั่นเอง
เหรอ
เหรอ
คือเราอะหลุดเข้ามาอยู่ในปราสาทเขาก็ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะพ่อคือหาทางออกไม่ได้ด้วยอะ
อ๋ออยู่ในดินแดนปราสาทของเขานั่นเองโอ้ยนี่ใครเนี่ยโอ
นี่ไงคุณเธอก็บอกฉันก็ติดอยู่ในนี้เหมือนกันนะฉันช่วยพวกเธอออกไปก่อนแล้วฉันก็แบบไปที่หลังโอเคไหม
้
โอเค
โอ้
พี่ฟิล์มไปแล้วบอกว่าเราเรียกว่าไปดีกว่าอุ้ยตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ยดาบเหรอ โอ้ดาบช่างคมซะเหลือเกิน
น่าจะไปนี้ไม่ได้เหรอ
อ่ะโอเค
อ่าตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเอาตัวรอดในการข้ามเห็ดออกไปจากที่นี่ก่อนเลย
อีอีอือเย้
นี่อะไร
อ้าวเมื่อกี้ยังหน้าบึ้งอยู่เลยมายิ้มไปแล้วล่ะ พวกเธอเข้าปราสาทได้เลยนะ
<laughs>
อ๋อเข้าปีศาจ
ก็ปีศาจ
ดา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 
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันน่าจะออกนะเราหนีออกมามะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อุ้ยข้างหน้าเรามีอะไรด้วยอ่ะทุกคน
นักรบโรมันมะเนี่ยเขาเรียกอะไร
โรมัน
อัศวินนะไม่รู้
ผู้
นัสวินชุดเกราะเหล็ก
ผู้ที่ดูแล บ๊ายบาย
โอ้ระวังนะ
จะบอกว่าเราเข้าไปใน ชุดเกราะ
เข้าไปในชุดเกราะเลยนะเนี่ย
บอกว่าชุดเกราะยังไม่มีกระดูกว้าย
โอ้
มีฟัน
อุ้ยทุกคนหวัดดีอ้าวเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลยทำไมหน้าบึ้งแล้วล่ะ
ว้าย มีเผลอเดินมา
อย่างลื่นโอ้ย
เปิดได้อะไรไม่เป็น
ตาย
ร้อยวีสไลเดอร์มานะปื๊ดตึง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 
โอ้ย
นี่เข้ามาก็จะ
โอ้คือแบบอ่ะคือแบบเนี้ยทุกคนแบบมีสีสันมากเลยนะพ่อนะ
นี่คือ กล่องจริง
สีแดงตัดกับสีน้ำเงินนะข้างซ้ายเป็นน้ำด้านขวาเป็นอะไรแดงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นไฟหรือเปล่า
อุ้ยอะไรเนี่ย
นี่อะไรอะ
นี่น่าจะเป็นซี่โครงของลำคอ
อุ้ย ผมมีอะไรหลุดมาด้วยเมื่อกี้อุ้ยฟันฟันหลุด
ฮะ
ฮะ พอหลุดโดนเราได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่คิดอะไรไม่ออกหรือเปล่า
อ๋อเขาค้างไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้มันร่วงลงมา
อ๋อพี่พิมระวังโดนหัวนะ
อาจคิดอะไรไม่ออกหรือเปล่า
เอออะไรอ่ะโอ้นี่เขากินดาบเข้ามาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเราเดินไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห เอาดาบมาไขว้กันอย่างนี้แล้วก็
ไปมาแล้ว
ไปแล้วจ้า
หลบได้อย่างสวยงามเลยนะ
ออกมาแล้ว เออเข้ามาแล้วไงต่อ อ้าวยิ้มเฉย
นี่มันที่ห้องอะไรครับเนี่ย
<laughs> สวัสดีจ้า เหมือนจะเป็นห้องของเจ้าหญิงยังไงก็ไม่รู้ทุกคน ทางไหนทางนี้อะไรทางนี้แหละท่อหรือเปล่าไม่ใช่ ทางไหนอ๋อทางนู้น
อืม
ทางนี้พิม
อ๋อ
อ๋อมี checkpoint ด้วยพี่พิม
อุ้ยอ๋อนี่จะเป็นห้องของเจ้าหญิงแหละค่ะพ่อดูสิคะมีตุ๊กตาหมีอะไรแบบนี้เต็มเลย
เราไม่รู้ละอยู่ที่ห้องใครตอนนี้เราเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
ฮะ
ตายได้ไง
พูดแล้วก็ตัวแตกเลยนะ
นี่ save ไว้
อะไรวะเบม
ดีนะหัวมัน save พอดี
เอาหัวไปพิมพ์ save พอดี
หัวไปหม่งที่ checkpoint
โอ้ยมาถึงห้องใครเนี่ย
โอเค อุ๊ยตอนนี้เวลาเที่ยงคืน
อ้าวมีกุญแจอยู่ด้วยนี่
ไหน
มันเก็บได้ไหม
ใช่ป่ะกุญแจเปล่าเนี่ยไม่ใช่อ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะมันมันคือที่เป่า
ปากท่อได้เลย
ของสบู่
อ๋อมุดไปเลย
กำว่าต้องใช้กุญแจ
โอ้โหพ่อดูท่อดิคะสีสีท่ออุ๊ย
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างล่างข้างล่าง
แมงมุมแดง
นี่เรายังไม่เคยผ่านมาใช่ไหม
อาจจะ spoil
โอ้ยแสดงว่าเราต้องผ่านห้องนี้อ่ะ พี่บีมล่วงมาได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอ้าวล่วงอ่ะมันต้องบังคับล่วงครับทุกคน
ของบังคับล่วงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแมงมุมอะไรน่ากลัวจะมัดเล
เรียกกับมด
ย
เอากุญแจต้องเอากุญแจเหรอ
นั่นไงกุญแจไม่มีอ่ะทำยังไงอ่ะ
เอา ห้องนี้นะทุกคน
อ๋อทางนี้
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไงกุญแจ
โอ้โหกุญแจมัน
โอ้
แสบ
โหระวังนะแขนหักได้นะกุญแจเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
แสบ ตา
ว้าอุ้ย โอ้ my god
เฮ้ย ข้ามเหรอ
เอา
เอาตัวแตกเลยโฟกัสต้องลงมาตรงสีเหลืองอ้าวพี่บีมลงถูก
โอเคเกือบละดีนะกระเช็คให้
นี่โอเค ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่เหลือ
อุ้ย
โอ้ยอลังการมากเลยอะ
เกิน
ไปไงอ่ะ
เออไปไงเนี่ย เราต้องว่ายน้ำไปเลยหรือเปล่า อ๋อเราเดินได้เลยโฟกัส
อ๋อเดินได้เลย
แต่ลื่นมากเลยนะ
มันเหมือนลาวาเลยอ่ะ
โอ้ปึ้งโอ้หัวแตกไปแล้วครับตอนนี้
โอ้ยดิฟดิฟดิฟไม่ได้ดิฟมันดิ่ง
โอ้เรากิ้งเป็นโลกขนุนเลยนะเนี่ยตอนนี้โอ้โหติ้ง
อุ้ยเกือบตาย
โอ้ลื่นไปครับตอนนี้เหมือนเราอยู่ในชักโครกเลยนะ
โอ้ยสี่คูณร้อยครับผมจังหวะนี้หมูอุ้ยด่านนี้แบบดูมันดูอลังการจังนะ
ตอนนี้โฟกัสหน้าถลอกไปแล้วครับโอ้โห
เออ
มาโผล่อีกทีที่ไหนครับเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ไม่โดนง่ายๆหรอกรู้ไหมฉันแข็งแรงมากเลยนะ
อัศวิน
อุ้ย
ไม่บอกนายไปไม่บอกนายไปหรอกอ๋อป่านนี้
ไปขึ้นมาเร็ว
ดาบสั้นมากเลยใช่เปล่า
โอ้ ด่านนี้ยาวมากเลยนะที่เนี่ย
ใช่ เฮ้ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่าฮะถามจริง
เฮ้ยจริง
ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ ให้เรากดตรงนี้หรือว่าเดินตรงนี้ เอ้าเอามันไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
บ๊ายบาย
แล้วเราก็จะห้อยสลิงลงไปเล
อ๋อหูกระต่ายโฟกัสติดกาวไว้ดูสิ
ย
อยู่เลย
เอาโฟกัสไม่ใช้ไม่ ไม่ใช้มือนะใช้หูใช้หูห้อยไป
เข้าไปดีๆเหรอเขาให้เราเข้าไปดีๆหรือเปล่าเอายังไงเข้าไปเลย
ไม่รอพี่ฟิล์มเลยนะครับอืม
เอ้าเราต้องทำยังไงอะทุกคน
นี่มันท่าเรือเนี่ย
เอ้าแล้วแล้วไหนเรือ
บอกให้กระโดด
เฮ้ย
กระโดดขึ้นเรือ
พี่บีมเรือมา
อะไรพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเกือบไม่ถึง
อุ้ยหืม เรือใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ต้องไปเกาะตรงไหนเน
นั่นี่ไงข้างหน้าเราหรือเปล่าอุ้ยเจ้าหญิงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าใช่เจ้าหญิงไหม
ย
เจ้าหญิงอะไรเนี่ยที่แบบใช้ผมโรยลงมา
ลา
เจ้าหญิงราบันเซล
ลาพันเซล
ราบันเซลปล่อยผมมาให้แม่หน่อยสิ
<laughs>
นี่ไงทุกคนถึงท่าเรือแล้ว
โอ้ยเรือชนเลยตอนนี้
โอ้ ย
เรือเข้าไปในทรายดูดเลยนะครับ
ปุ๊บโอเค
<laughs>
เราเข้าไป
มา เข้ามาเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยเนี่ยโอ้เหมือนอันนั้นนะคะพ่ออะไรนะหอคอยราบันเซลอะ
โอ้ นี่แล้วก็กระโดดยังไม่หยุดนะเนี่ย
อืมเกิดวันนี้ไม่เป็นมาแล้วเอ๊ะ
ยังมีเมียแบบต่อเรื่อยๆเลย
ข้างล่างมีลาวาด้วยแหละ
ไปแล้วครับผม
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรข้างหน้าอุ้ย
ข้างหน้า
ฉันไม่พวกนายไป ฉันไม่พวกนายไป
อ้อมสิครับจะรออะไรล่ะ น้ำอะไรเนี่ยทุกคนโอ้โหเต็มเลย
เออน้ำมีการลองของแม่มดแล้วก็ไปให้เราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเราเดินผ่านไปแล้วก็
มีไหมยัง
เอ๊ะแม่กุญแจ
มี กุญแจที่มันแสบตาฟีฟ้าข้าง
แสบตาเลยนะ
เนี่ย
ไขกุญแจเอาแต่
เปิดห้องนี้แล้วไงต่อเนี่ยอุ้ย
มันหมากรุก
งู
เฮ้ยงู
เฮ้ย
งูงู
เอ้า
เอ้า
ติดพิษงูเหรอ
อ้าว
โดนงูไม่ได้นะครับ
ใช่
ติดพิษงูพี่พิมพ์
โอเค
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วไปไงต่อล่ะทางนี้เหรอ
นั่น
ตอนนี้เราก็
อุ้ย
ถึงด่านชนะแล
จบ้แล้ว
ว
ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์
ฮะ
ไหนๆเราก็ถึงด่านแบบนี้แล้วโฟกัสว่าเดี๋ยวเราไปผ่อนคลายกันดีกว่า
อ่ะผ่อนคลาย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีแบบว่าเออยังไงนะ
มุมชิว
มีเกาะให้เรานั่งไงแล้วกันนะ
ใช่ อุ้ย เอ้ยเกือบเฮ้ยหรือน้ำเพราะดูดิครับแบบที่เราผ่านมา
โอ
ถ้าเกิดเราเหยียบน้ำคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
้
อุ้ยไม่เป็นไร
โอ้
เฮ้ยทุกคนโฟกัสว่าแบบนี้ก็ เล่นชิลอยู่นะนะคะทุกคน
สนุกอยู่สนุกอยู่
สนุกอยู่นะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากมาเล่นแบบแบบแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะทุกคนอย่างนั้นนะคะจะทิ้งลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกค
อ่า
น สวัสดีนะคะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ไหนอ๋ออยู่นู่นนี่ค่ะทุกคนนี่แมป